One two three ปาบ ปาบโอ้มีแห่น้อยกับแห่ใหญ่ อันนี้เขาเอิ้นปลาอย่างอ่ะ
นี่แบบ ปลาข้าว
ปลาขาวเนาะเดี๋ยวก็เอาพอกินเนาะ เอาแค่พอกินก็พอเพราะว่ามันมันเอายากอ่ะโอ้ได้ต้องไม้หนึ่งนา ทำเล่นไปไปเข้าไร่เข้านาเข้าสวนแล้วแล้วมาเจอกับเอ่อ พี่ของทองได้ยังไงอะชวนด้วยนี่ โอ้ดูแซมนา นี่ ทุกคน สวัสดีครับ เกือบเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้ อากาศที่บ้านวังม้าร้อนมาก คนที่บ้านก็เลยชวนกันมาเอาปลาอุ้ย ขาอ่อน เอาปลาในน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการเอาปลาดีกว่าไม่แน่ใจว่าน้ำลึกเปล่า
ไอ้นี่เจ้าวานนะสามบาทละ
ได้ปะ
เด้
โอ้ยได้หลายตัวว่ะสามรอบดู อันนี้แม่น้ำอะไร
แม่น้ำสัง
น้ำสั่งน้ำสั่งคือเก่า
เอาน้ำสั่งเนาะ
เขาเอิ้นแกงลี
แกงลี่
อ๋อแก่งลีนะ อันนี้น้ำลึกปะ
มันลึกเติบกว่าตัวนี้
ได้ได้ได้ ค่อยๆเดินเด้อ อันนี้เป็นแก่งเป็นโขดหิน อยู่ไกลๆหน่อย อ่าเบิ่งผู้บ่าววาดแห่หน่อย one two three ปาบ ปาบโอ้มีแห่น้อยกับแห่ใหญ่ ว้าว ได้ไหมเนี่ย คิดว่าได้ปะ
ต้องได้รุ่นต้องได้รุ่น
อย่างนี้นะโอ้ไม้หลาย อ่าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งโอ้ได้อยู่นู่นเห็นปะ
โอ้ได้ได้ได้
ได้อยู่ ก็ก็แต่ตัวก็ยากหน่อย
ทางเทิงหมานละตัวนึงทางลุมที่หมานวะนี่
ไม่มันเราก็ลงไปเล่นน้ำแล้ว
แห่ไหลได้เนาะ
น้ำแรงอยู่ น้ำมันไหล
อ๋อเต้
ไม่นี่แหละ
ติดหิน ในโต๊ะ อันนี้บอ
มันติด
เออ
โอ้ไม่บอกยังไง
ไม่ติดหรอมั้งเนี่ย ไม้หลายมาได้นะติดต้นไม้นะ มาได้เลยนะหนูว่าปลาช่อนอีกอะไม้มันมันเบลเลอร์เลย
ต้องว่างกลางหรอ
เออเอาได้ตัวเดียว
มันเลิกบ้านบ่ได้นะถ้ามันเลิก ต้องมาใจก่อน
อืม ได้ตัวเดียว
อ่าที่ดอกปลาสะโด นี่ได้ตัวนึงแล้วนะเมื่อกี้
ไหนโอ ได้ตัวไหนอ๋อตัวโดนเนาะ
ใช่
โอ้ยปลานี่กินทั้งขี้ป่ะเนี่ย
โอ้ยปลาอย่างอันนี้
ใช่ อือฮึ
ปลาตะกับไงตัวใหญ่
นี่เนาะบ่ตัวมันดีดนี่
อันนี้ปลานี่กินแซ่บน่ะ
นี่เนาะ
ไปแล้วกินทั้งขี้อ่ะ
อืม
เออ ค่อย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  ความลำบากอยู่ไหน อันนี้ทัวร์ต้องอยู่ที่นั่นครับทุกคน
เลิกได้แน่อยู่นี่
โดยโดยโดย ของเรา นี่มาเวิร์กนี่ครับมาแข่งนี้ครับมาเป็นเวิร์กลึกๆก็เอานี้กัน
โอ้ยนะ
ลึกหน่อยโอ้ลึกลึก
นี่ไง
ผมไปย่างผมไปย่าง อ๋อนี่ วานเลย ไปไป
ต้องได้ว่านขึ้นไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะนี่นี่
โดยโดยไป
มันอยู่บนเก่าบ่ได้ ป่าธรรมชาติ
มันลื่นมากครับทุกคน ลื่นเชฟเป่งเลย ลื่นแหงเลย มื่นหลายเลย
โอ้ยลงโอ้ยได้ได้ปลาได้ปลาได้ปลา
ไหนได้ปลาตัวปลาไหน
เห็นปะ
ตัวหินนะดิ
เด้
อ๋อได้ตัวนึง
เด้เด้
นึกว่าได้ตัวปลา ยังได้ตัวหนึ่งนี่เออ
<laughs> ป่าธรรมชาติคอยเก็บตรงนี้แหละเล็กละหน่อย
เออ นะ อยู่ยังพอเพียงได้อยู่
ใส่เลย
อ่ะใส่ อ๋อตามเบิ้งนี่นะ อืม
เด้เด้ปลาตัวหนึ่ง
ทุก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 ตัวหนึ่ง
นี่อยู่บนนี้
นี่ตัวตีเนี่ยนี่นี่นี่
โอ้แห่นี่ก็หมานกว่าตัวนั้นเลย
เออนี่ได้ดีนะเนี่ยโอ้
ว้าย
ได้บอ อยู่อยู่
โอเค
เปิดสระปลายังอ่ะ
ได้ละ
บอเห็นเนี่ย เออเอาไป ตัวนู้นทึกอ่ะ
ได้บ่โว
โอ้ยได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไป
้
ตัวนู้นทึกทึกทึก
ว่าแต่บ่หมานเว้ย
ก็ไม่มาได้ไงอ่ะทึกตัวใหญ่เลย
ประเภทใส่ซะ โซกล้องก่อนโซกล้องก่อนบัดนึง
โซกล้องบอ นี่ตัวโตเนาะ อันนี้เขาเอิ้นปลาอย่างอ่ะ
นี่เปล่า ปลาข้าว
ปลาขาวเนาะ
แม่นเหรอ
เจ้าโอ้
โอเคใส่ก่อน โอ้โหตัวบักใหญ่
นี่เจ้าต้องให้ให้คนดูดูนะตัวโตเนี่ย อ๋อตัวโตวะเห็นนะ
ปากมันอ้าบักใหญ่ไปป่านี่
อ่าเดี๋ยวดูปลาแปลกๆแล้วตัวต่อไปว่าจะได้ปลาอย่างนะเผื่อได้แบบตัวโตๆเนาะปลาคงปลาแคบ เงี้ย แต่หินมันลายไงคือมันเอายากเขาก็เลยไม่ค่อยมาว่านะ
แม่น
ฮะ
แห่อะไร
มันเจ็ดกลัวแห่ขาดไม่คุ้มไงต้องคำคำเอาแต่หินเล็กนี่ไงไออ๋อเนี่ยแห่ปากเล็กมันเอาขึ้นง่ายกว่าไง
ได้อีกแล้ว
เอาปลา
น้ำ
ปลานะฮะไปนะ
อันนี้เน้นอันนี้เน้นปลาน้อยกว่านี้เนาะ ปลาน้
ปลานามเอาเอา
โอเค
เบิงเบิงนู่นเขาได้อะไรมา
อันนี้ปลาอย่างนี้
ยากกับกูเด็ด
โอ้โหจะปลากินได้
หนามทิ่มตี
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้นี่กุ้งแม่น้ำนี่
โอ้ยกุ้งแม่น้ำตัวโตพ่อเลยดูดิกล้ามมันโอ้ย
โอ้ กล้ามบักใหญ่
ไอ้จัดเลย
ตัวนุ่มๆตอนน้องมาตอนนั้นก็ได้กินกุ้งตัวนี้แหละ
หรอ
แม่นตัวใหญ่ๆเลยเป้งๆในป่าของอ๋อ
มีปลาด้วยอืม
ใช่
เก็บปลากับกุ้งนะครับทุกคน
โอ้ได้พอปิ้งเสียได้นี่นะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เอา
ยวกโอ้โหไกลๆ <laughs> ไกลมาก โอ้ยร้อน ร้อนร้อนเท้ามาก
ตรงนี้น้ำเป็นคล้ายๆเป็นอ่าง ได้ก็ได้ปลาอยู่นี้แล้ววะ น้ำไม่แรงด้วยมีลุ้น ได้
ได้บ่ เอาเอา
ได้อยู่ จริง เนาะ ได้ได้อยู่ โหได้สองตัว้
โอ
สามตัว ได้เปิดอยู่
triple triple ขอเบิ่งหน่อย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาเลย เนี่ยเปิดนี้ได้อยู่นะครับทุกคนเออนี่ปลาที่เห็นก็คือ
นี่
ได้สามตัว
ยืนดนก็ยืนบ่ได้
สี่ตัว
โอ้สี่ตัว ฮ้อนยำหมานกับหมานแท้หมานวะ
หมานด้วยตอนนี้ ได้พอแอปพอปปิ้งแล้ว
โอ้สบายสำนี้นี่นะ
พอจีนเนี่ย อ๋อ
เหลือ
เล่นน้ำกันแล้วอยู่ไม่ได้ร้อนชิบเองเลย
ๆ
น้ำสัง แรงนะ โอ้ยเนาะ
ไปแล้ว
ไปตะม้วน อันนี้ปกติมันเล่นบ่อยปะ
ไม่บอก
มันเล่นน้ำบ่อยปะ
งานธรรมดา
ธรรมดาบ่อยอยู่นะ
บ่อยอยู่
เดี๋ยวก็เอาพอกินเนาะ เอาแค่พอกินก็พอเพราะว่ามันมันเอายากอะแห่ไข่ เอาพอกินเนาะ
แหมเราพอกินพอแล้ว
เอาแค่พอกินนะเดี๋ยวไปทำอาหารปิ้งแซ่บกันเดี๋ยวให้ต้นลงเล่นน้ำกันนะครับ คนนี้เขาหาเก่งอยู่ ขึ้นน้ำกันมาแล้วนะครับอันนี้คือปลาที่ได้มานะก็มีหลายตัวอยู่พอสมควรเลย อันนี้พอที่จะให้น้องฟิงกินแซ่บๆนะริมน้ำ เคย
แมน
เคยกินบรรยากาศแบบนี้ไหม
บ่อย
ที่ไหน ที่ไหนบรรยากาศ
โอ้ย
ที่ไหน
กันนาต้าพาไปโอ้ยหลายที่หลายบอล
อะไรบอลไรบอลไรบอลคาสิโน
โอ้
อ่ะเจ๊จะไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ได้ได้ขนาด
ต่อยย่อย ต่อยย่อยได้กุ้งมาตัวเนี่ยบอกเอามาให้เมียกิน แล้วบอกเมียเจ้าผู้ใด
เอา ส่งมาตลอดเลย
ส่งมาตลอด
ไหนกุ้งเจ้าอะต้อยนี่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 อูคำจะไปจับกุ้งเนี่ย
โอ้คำ
ฮะ
นี่
กุ้งเนี่ย
นี่ไง
โตโพดเลยเนี่ยกุ้งกำกืม
อ๋ออันที่กุ้งจะว่าเคยเคยกินแบบนั่นไหม
ทำผม
เออเนี่ย
โอ้ยเอากล้ามมันเสียละ
มันสลัดก้าบอกไปไง
อืมจะรักกินกล้ามมันเหรอโอ้คำ
เอ้ยไม่หรอกอุคำรักกินอย่างอื่นจ้ะ
บอ
กินยัง
<laughs>
กินอย่าง
มองหน้ากันสิมองหน้ารู้กันสองคนเราไม่รู้
ไม่รู้อีกเลย จะไม่ได้รู้แต่เป็นคนเว่า
เออ อันนี้เขาจะก่อไฟแล้วก็จะปิ้งปลา
ทรงเก่งขนาด
เออ
จะตำ
ในบ้านอยู่บ่
ตำส้มอะไรอ่ะ
ไปขอนอในบ้านมาเผานิดนึงบ่
อืมก็
นอกอย่างเผา
นอมีอ่ะ
เผาบ่ได้ถ้าบ่เป็นนอกขมกับนอกนั่นน่ะ
นาน
แม่น
เดี๋ยวอูเขาจะหมักปลากับ ผงชูรสนะครับ
ไม่ทาแค่เกลือ
อืม จริงอ่ะ
จริงสิ
โอ้นี่นี่เอาอะไรมากินนะครับพี่สะใภ้
ส้มผัก
ส้มผักกับปิ้งปลา
เอานี่เฮ็ดเองบ่
แตง อันนี้
เงิน
เสือ
ซื้อเอาโอ้นะอ่ะดูในย่ามก่อนมีอะไรบ้างเนี่ยมีแตงเนาะ
เป็นปุ๋ย
โอ้มีไอ้พร้อม
คืออะไรเนี่ยหม้อไฟเหรอ
หมกไฟ
หมดไฟ
ซื้อหรือว่าไปเก็บมา
ไปเอาอยู่คลังมา
อ๋ออยู่ข้างทางมีด้วยเนาะ
ขัง
เลย
ขังงัว
เอาคำว่าอ่ะนี่คำขยำปลาแล้ว
ใส่แค่เกลือนะคะ
เออเอา ปิ้งกินแซ่บๆเอาพอกินกับกินกับอ่ะมีนึกว่ามีตำไม่มีตำเนาะ
อืมธรรมดามีตำไม่หุ่งเนาะ
ครับ
เออ
วิธีอยู่ในป่า
เอออยู่คนเดียวไม่ให้เหงาเอาแตงมา
เอออยู่ยังไงไม่ให้เหงา
อย่าเพิ่งโชว์เอาปากกินเลย
จบจบมา
ยังไง
ตัวชอบตัวก็ชอบนะ
เออว่าไปได้นะ
เขาเขาเขาคิดว่าอูจะทำยังไงดีเนาะ ตัวคิดว่าอูจะทำยังไงก่อน
ส้มตำเลยครับ
<laughs> ไม่ใช่
กูเช็ดอย่างสิวะหาปาดหัวมันก่อน
<laughs> ปาดหัวใคร
แล้วก็ ปาดหัวมากแตง
อ๋อเหรอปาดหัวปากแตงเหรอแล้วทำไงต่อ
เออ แล้วก็เอามีดปอกมันตอนนั้นนะ
เออจริงอ่ะ
จริง
มันใหญ่ไปหรือว่าไง
เอาสิกินกาบมันวะ
<laughs> เออน่าจะไปแย่เขาเดี๋ยวเขาไม่ทำปลาให้กินนะ
เดี๋ยวเราจะโดนด่าแพ็คครู่นะ
ร้านที่ โดนอยู่แล้วตั้งแต่มึงบอกว่าอะไรนะสินไม่เสมอกัน
เอาก็จริงสินี่ไงไม่ไงปลากับไม้สินไม่เสมอกันแล้วเนี่ย
เอออ่ะ อย่าไปคิดมากนะ
บอกใคร
บอกตัวเอง
โอเค
มึงอย่าไปคิดมากเออนั่นแหละเออกูรู้แล้ว
แล้วไปเอ็นบ่
บอกตัวเอง
โอ้ได้ต้องไม้หนึ่งนา ทำเล่นไป
นี่ใช่ไหมนี่เวลาการเอาปลาเลี้ยงแม่บอกว่าต้องเอาตัวน้อยใส่ก้อนเอาแล้วตัวนี้มันคือน้อยว่ะเออยามัน
เออสวยว่ะ เออมันกระโดดข้ามมาเมื่อกี้แกไม่เห็นเองอันนี้ตอกเอากี้เข้าไปเราตอกมาเป็นไงตอกใช้ได้ไหม
แจ็คไปใส่แล้วต่อค่อยตัว
อืม
อยู่แถวๆนั้นล่ะ
ตัวไหนวะ อย่างนี้นะ
โอ้ตอกหน้าโพดเลย
ฮัลแหละอู้ก็ว่าฮัลแหละ เอ้ย
เอาแค่พอปิ้งกินนะครับเป็น
เอา
เนี่ยโอ้ไม่ได้มันหนาไปอันนู้นอะ ดู
เส้นเมื่อกี้ดิสัก
เส้นเมื่อกี้อ่ะน้องน้องทำให้ดูให้พี่สะใภ้ทำให้ดูไอ้อุ้ย
บ่ได้หวัง
อ่าอ่ะพี่สะใภ้ทำหน่อย พี่สะใภ้โชว์หน่อย นี่คือสาวชาวป่าของแท้นะ
กินล่อ
พี่สะใภ้นี่เป็นสาวสาวลาวหรือสาวอย่างไง
สาวเราลุ่ม
สาวรุ่มเนาะ
เป็นเสื้อสายผู้ไทย
เอาเหรอ
ใช่สาวผู้ไทย
สาวผู้ไทยนะ
เราสงามแท้ละเบ้อเนาะ
ที่บ้านที่บ้านผู้สาวนี่เอ่อเป็นชนบทอยู่ปะ
งามจ้ะ หินเหิบ
พี่พี่สะใภ้เอ่อเป็นเป็นชนบทอยู่เนาะ
มันก็ธรรมดาบ่ได้ชนบท
ธรรมดา อย่างนี้บ่เป็นอย่างนี้บ่เป็นแบบ
กะ
มองมาบ่
คล้ายๆสไตล์เดียว
เออก็ยังเก่าอยู่
เดี๋ยวมัน แค่แบบยังมันทางผ่านดี
แต่มันโอเคกว่าสัญจรมันโอเคกว่า
อ๋อ
แล้วทางดีกว่า
อ๋อทางนี้กว่าเนาะ
ขึ้นทางด่วนทาง
อ๋อ <laughs> ทางด่วน ธรรมดาแต่มีทางด่วน
บ้านนอกจะมีทางด่วน
<laughs> นาน
ทางด่วนตัดผ่าน
เออ
ได้ละเอย
ได้
เอาปิ้งเดียวอ่ะ
กินเสีย
เออเออนี่อันนี้อีปิ้ง
หมดละป่ะ
มีอีกหน่อยหนึ่ง
ยังตัวน้อยนึง
อ่า พาไม่ถูกก็ได้อันนั้นน่ะ
เออเนาะ
เออเอาเอาเอาไม้เดียวก็พอนะเจ้ากินคนเดียวไป
เอา
โอ้โห
ไปดูอูคัมปิ้งอ่ะ ป๊อด
เอาหัวมาคิดมัน
เออเอาหัวมาทิ่มลงก่อนเออ นั่น
ต้องให้ซอนต้องให้ซอน
อ่าโอเคเดี๋ยวปิ้งปลาก่อนเด้อ พี่สะใภ้นี่ของแท้เนาะ
แม่นแล้ว
พี่สะใภ้
จะไปปลอมเนี่ย
มักหาหน่อมักหาผักตามไร่ตามนาตามป่าตามสวนบ่
แม่นมักไปอยู่ไปได้เบิด
แม่นนะ อ๋อไปอยู่เนาะ อ๋อแล้วถามหน่อย ไปเข้าไร่เข้านาเข้าสวนแล้วแล้วมาเจอกับเอ่อ พี่ของทองได้ยังไงอะ ไปลงกันตอนไหนไปเจอกันยังไงสัมภาษณ์ได้บ่
ทางออนไลน์
ทางออนไลน์
ทาง Facebook
อืมเรารูปตรงปกบ่
บ่ต้อง <laughs> บ่ต้องบอกเลย
ทำไมอะ
โปตองป้องนี่ล่อตัวจริงล่อก้อนเลยบ่
กันใจอะ
ไอโอไม่ได้แดกกันแล้ววันนี้ <laughs> ไม่ได้แดกกันแล้วพวกเรา
นี่
เขาสาไปหาปลาให้นะ
เครียดแล้วหนึ่ง
เออนะเป้าหยอกเป้าหยอกเด้อ
อันนี้ก็ได้อยู่ไอ้
นี่ได้ได้อ่าอันนี้น้องฟิงกินคนเดียวเลยลูก ฟิงเขากินน้อยอ่ะให้พี่สะใภ้ไปปิ้ง
สิเป็นอยู่บ่ล่ะ
เออเป็นนี่พี่สะใภ้เก่งอยู่
เออคือหลายคนพบฮักกันที่ออนไลน์หลาย
เออ นี่พี่สะใภ้ของแท้อยู่
มันได้คอมเมนต์กันซื่อ
ไม่
คอมเมนต์กันแท้ได้ฮะ
ๆเออ
บ่คิดว่าสิได้กัน
นาน
คอมเมนต์ซื่อ
ไปเม้นเม้นแยกกันไปแยกกันมา
ๆแม่น
อ๋อเหรอ
ค่ะสิแม่นคู่กันเด้
เออ รู้แล้วเขาจะจีบสาวเราไงเขาจะไปเม้นให้ทั่วเลยเขาเนี้ย
ใจ แล้วก็ท้อเลยให้มันทั้งท้องเลย
เขาเม้นกันอย่างนี้เออเขาไปเม้นกันนี่เองนะก็
พี่สะใภ้โพสต์ว่าผู้ผู้บ่าวบ้านไหนคนจริงใจ
บ่แม่นผู้ว่าบ้านใดอันฮักแท้อีหยังสินะ
พี่
อ่
เมืองใดฮัก
อ๋อ
า
แท้
เออ
เออแล้วเจ้าก็
เพิ่นเราไปคอมเมนต์ว่าเมืองสังทองพี่แหละเพิ่นก็ว่า
เอ
เออ
สิ
อ เมืองสังทองนี่แหละเอาคำมาเม้นเมืองสังทองนี่แหละนะ
เออ
ก็เลยนั่นแหละป้ากันเลย
เพิ่นโทรจีบ
เออ
อ่า
ให้พี่สะใภ้ไปโทรจีบ
ใช่
ป๊อดเมื่อไหร่จะมีใครมาโทรหาค่อยอย่างงี้มั้งเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวรอปลาสุกนะครับ
โอ้ยพี่ต้องมาฮับกันแล้วเอ้ย
ฮะไม่
โทรพี่เอากับบ่ฮับเด้
ทีแรกมันก็ไม่รับ
เอาโทรไปครับนะเล่นตัว
บ่ฮับ ลิ้นตัวนึงก่อน
เออทำไมอะรอ
กายเฮ็ด acting นึงก่อนเขาว่าเขาโทรมาจีบได้ซั่นนะ
นะ
เออแต่เขารู้ว่าใจง่ายใช่ไหมครับทีแรก
แม่
นะ
โอเครู้เรื่องแล้วครับเขาจีบกันยังไง เออเอาเดี๋ยวไปนั่งกินผลไม้กินอะไรกันก่อน นี่พี่สะใภ้จะตำแตงด้วยไง
กินกับป่าซื้อ
กับ กับปลาซื้อ
ส้มพักกินบ่ได้มัน มันเขาคั้น
มันเปรี้ยวอ่ะ
ฮะ
มันเน่าอ่ะ
มันมันเป็นแบบเขาจะเอาน้ำเก้ามาใส่แล้วเขาเอาผักเน่ามาใส่อ่ะ
อ๋อมันดองใช้ไม่ได้เนาะ
เออดองใส่บ่ได้
อ๋อไม่เป็นไร ก็มีแต่แตงเอากินแค่ซื่อๆนี่ไงมะม่วงก็มี
นี่ไง
มะม่วงก็มีส่งเออมะม่วงประมาณ
เออ
เจียวกัน
เจอกัน
เออแต่ก็มีได้อยู่มีมะม่วงอยู่ นะครับ กินเอาบรรยากาศพอนะครับเหมือนทำนองกินข้าวป่ากินปิ้งปลาเงี้ย แค่นี้ก็แซ่บนะครับเพราะว่าบรรยากาศแล้วก็ธรรมชาติมันได้ใจมากฟังเสียงน้ำไหลฟังเสียงจักจั่นโอ้ยชิล โอ้ย นี่ครับปลาสุกไปแถบแล้วเนาะ ไม้เล็กนี้สุกยัง
นี่หยัง
ยังเนาะไม้ใหญ่ใกล้สุกแล้ว นี่นี่ดูใกล้ๆครับ โอ้เอา อีกไม่นานเดี๋ยวได้กินแล้วนะครับทุกคน อ่ายกโชว์โชว์ด้วยนี่ โอ้ดูแซ่บนานี่เอาแล้วเว้ย
เต่าเลย
นี่อ่ะโอเค
นี่เป็นต้นแซ่บ
เอา เอาไปตั้งบนเถียงนะครับ โอ้ยมายืนทำอะไรกันสองคนอ่ะ เข้ามาฮันนีมูนกันนะครับทุกคนเรามาเป็นคอคอคอหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ทำไมอ่ะอิจฉาเขาเหรอ
เออก็ธรรมดาแหละ <laughs> คนเขามาเป็นคู่อ่ะ นี่นี่มีแจ่วด้วยมีหมักไฟด้วยเอา มา แกะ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 
เออได้เวลาสมมาพาควรแล้วเนาะ
เออเอา
วันนี้เราก็สิมาเข้าพิธี
เออ
เมื่อท่านทั้งสอง
สมปองเป็นคู่กันแล้ว
ไหนค่าสินสอดอ่ะค่าสินสอดปลาหนึ่งไม้นี่นะ
เราอะขอเขานะไม่ใช่เขาขอเรา
อืมจะก็ว่าไป
จริง
เออ
ปาดติดู
ทางเข้าบ้านก็ ขี้ร้ายหลายเขาก็เลยบอ
ป่าธรรมศาสตร์
เออ
กว่า
ธรรมศาสตร์
ค่าดองปกติสองแสนบาทก็ลดเหลือแค่สี่หมื่นก็แล้วกัน
อืมก็ดีนะ ยุคนี้อะไรมากอ่ะ
เนาะเศรษฐกิจไม่ดี
เออจัดไปใหญ่ๆโตๆเลิกกันอายเขาอีก
โอ้ยบ่ต้องฮอดสี่หมื่นดอกให้ผู้หญิงมาขอเขาดีกว่าห้าสิบพันกีบบ่เอาอย่างไร
อืม
คันเขาไปขอเขาลนแพงนะ
เออเอาถูกๆนะ
แม่แล้วให้เขามาขอห้าสิบพันกีบพอแล้ว
เออคันค่อยขอเจ้าห้าสิบพันกีบเจ้าห้ามปลุกค่อยตื่นนอนเศร้าห้ามไม่ค่อยแกล้งกินเจ้าต้องเฮ็ดทุกอย่าง
อืม ข้าจะปลุกเช้ากลางวันเย็น
บ่เป็นหยังข้อยก็สินอนคือกัน
เอ้ยมันมันต้องปลุกอย่างอื่นไหมปลุกทำงานต้องปลุกอย่างอื่นเชื่อพี่
นะ
ไปซักเครื่อง
เดี๋ยวขอกินปลากันนะครับทุกคนนะเสร็จแล้ว
อ่าถูกหลายขนาดนี้
มาดูบรรยากาศการกินปลานะครับกินอาหารจากธรรมชาติที่ได้มานะครับผมบอกเลยครับว่ามันเป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะบรรยากาศแบบนะ
อืม
พี่สะใภ้ก็น่ารักมากก็มาเป็นแม่ครัวแล้วก็มานั่งกินปลาด้วยกันเอาเลยพี่สะใภ้เซิร์นเซิร์น
เจ้าเจ้า
อันนี้เป็นแตงที่เขาปลูกกันเองหรือว่าซื้อมาพี่สะใภ้
ตัวนี้มัน แบบซื้อหมาซื้อหมาให้เขา
อืม อันนี้มะม่วงของใครน้องฟิง
มะม่วงของ
แสงดาวมาจากแถวหลวงพระบางนะ
อืม
ใช่
แต่สิ่งที่เราจะมากินคือปลานี่ เห็นไหม
มีใครอีกป่ะ
ไหน
ดิ
อืมอูชอบกินไข่
นี่ไม่แล้ว
เรากินที่ ป่า
<laughs> ต่อยให้อูกินไข่บ่อยบ่
ฮะ
ให้อูกินไข่บ่อยบ่
ใครป่าวะ
ไปแล้ว
ไอ้ไอ้นี่ก็ต้องว่ามันสุดเด็ดตัว
อ้าวมันพูดเยอะมันก็แบบเจ็บคอพูดน้อยๆดีแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาเอาชิมชิมขออนุญาตชิมปลาอันนี้เขาเรียกปลาอย่างนะพี่สะพ้าย
ปลาเขาเอิ้นแหมปลาก้าปลากา
ปากกา
ปลากาเหรอ
ปลากา
ปากก้า
ปลากาบ้านผมเรียกปลาตะกับนะ เนื้อก็จะหลายหนึ่งขออนุญาตแกะเปลือกนะครับ ชิมเบิ่งชิมเบิ่งลองฟิงลองไหมนี่ เขาว่าเนื้อมันแซ่บหลายนะครับมันอยู่ตามธรรมชาติจริงปลาแบบนี้โอ้โหร้อนมาก อืมหอมมากเลย ชิมแตงที่นี่ก่อนอันนี้น้ำน้ำแจ่วตำเองบ๊อ
เออ
จำเองแต่ของ
อันน้ำผักเขาดิ
เหรอ
ไม่คนพิมพ์หรอก
กูเป็นกิน
ฮะ ว่ะ
อืม
อืมไปเลย
มันเป็นน้ำส้มผักแล้วเขาเอาผักมาใส่ละลาน่ะ
อืมแล้วก็เฮ็ดเนาะ
อืม
อืม
มันเป็นตะกิน
เดี๋ยวว่าเป็นอย่างป่าแซ่บละ
กินไปเบิ่งวิวไป พี่ชายน้องทองก็ย่างปลาอยู่นะครับเมื่อกี้ชวนมากินด้วยกัน เขาบอกว่าเดี๋ยวย่างปลาก่อนจะมานั่งกินด้วยกันเห็นไหมมีหนึ่งไม้น้อยๆ
เออ ระยะทางห่างจากเวียงจันทน์น้อยเดียวแต่มีธรรมชาติแบบนี้นะ
อืม พักแหง
อืม
อีกหน่อยที่เที่ยวเกินใหม่
จ้า
มาได้ตลอดเลย เราต้องผ่านเส้นนี้นะ
มา
นี่มาพี่ชายมาละ พี่ชายกินกินกินน้ำกัน
สุกอยู่
เดยเดยเดย
เอาเอาซิมเบิงพี่ชายซิมเบิงสักตัวไหม
เอา
น่าหักเนาะปิ้งป่า
อ่ะพี่ชายนั่งนั่งด้วยกัน
จะจะจะเอาเลยเอาเลยตามสบายเลย
มาอู
ขึ้นมา
ไหม
ขึ้นมาก็ได้มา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 ขอกินปลาที่มีเกล็ดหน่อยนะครับว่ามันแซ่บ
เอาเลยเลยเลย กินเลยกินเลย
แซ่บคือปลาบ้านเราป่ะ นี่ ทุกคน อร่อย กำลังดีเลยเกินนิดๆแล้วมีข้าวเหนียวนี่คือใช่นะ นะเดี๋ยวเราจะล่ำลาบรรยากาศการที่มาทำอาหารกินกันหาปลากินกันแล้วก็ดูวิถีชีวิตของคนในพื้นที่บ้านวังม้านะครับเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับธรรมชาติยังคงดีแล้วก็ล้อมรอบแล้วก็มีเรื่องราวที่ให้เรานำเสนออีกมากมายนี่คือส่วนหนึ่งนั้นนะ
แซ่บแซ่บมันจะแซ่บอ่ะ
การกินเพนนี้ก็ยังไม่ไปไปทำเลย ไปช่วยแม่ยายตามบัว ไปช่วยแม่ยายปลูกมัน
เออ โอเค
<laughs> ร่อนท้องยังไม่ไปเลย
ใช่ต้องกลับมาอีกนะเนี่ย
เผื่อได้ก้อนเท่านิ้วโป้งเงี้ย
อืมอย่างว่าบ่ต้องกลับอย่างว่าไอ้แน่ไปช่วยเราอยู่เฮือนท่า
เออก็ดีนะ
บ่เฝ้ากลับเพื่ออยู่ก่อน
ไม่กลับก็ดีนะ <laughs> แต่ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะรำคาญเรา
<laughs>
<laughs> นะเดี๋ยววันนี้ไปดีกว่านะขอบคุณเจ้าของเจ้าของบ้านนะก็คือน้องเออพี่พี่สะใภ้
ค่ะ
นะครับแล้วก็นี่พี่น้องคองนะขอบคุณมากนะครับนะนี่ขอบคุณสองคนด้วยต่อยยุ้ยสองล้อพาเลาะแล้วก็น้องอุคามสาวลาวลองซาน
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปติดตามน้องด้วยนะครับแล้วก็น้องฟิงนะ
เอ้ย
เออถ้าทางคนจะเป็นลมอ่ะทำหน้าตาไปแล้วเนี่ย
เฮีย
ได้มะม่วงแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวเจอเรื่องราวของพวกเราในการเดินทางนะครับทุกคน